นะคะพี่ช่างจะให้ดูว่าเวลาพี่ช่างเจอน้องหมาที่เป็นแผลที่โดนกัดมา แล้วพี่ช่างทำอะไรให้บ้างนะคะ หลังจากที่โกนขนนี่นะคะ ตัวนี้คือบริเวณแผลที่น้องโดนกัดแล้วก็บวม มีหนองอักเสบมานะคะ ช่างก็จะเปิดแผล แกะสะเก็ดตรงที่มันเป็นแผลที่ปิดรูแผลตรงนี้ออกนะคะ แล้วช่างก็จะใช้น้ำเกลือ นี่นะ อันนี้พอดีขวดเปล่า ผสมกับเบตาดีน อันนี้พี่ช่างล้างถ้วยให้สะอาดแล้วนะคะ ผสมกับเบตาดีนเจือจางนะคะ แล้วก็ล้างแผลบริเวณที่เป็นแผลนะคะ โดยใช้สลิง นี่ ดูดเอา น้ำเกลือผสมกับเบตาดีน สำหรับแผลที่เป็นรูช่างจะใช้สลิงนะคะ ใช้สลิงดูดแล้วก็ฉีดเข้าไปในแผลด้วยนะคะเพราะจะได้ล้างเอา อันนี้เนื่องจากว่าน้องเป็นหนองนะคะ ฉีดเข้าไปมันก็จะพุ่งออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยล้าง เห็นไหมฉีดเข้าไป นะคะ แล้วถึงจะอาบน้ำให้น้อง แล้วตอนอาบน้ำเสร็จก็จะทำให้อีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ก็ นี่โดนกัดมาแล้วเป็นหนองแล้ว ถ้าตัวไหนยอมให้พี่ช่างทำแบบนี้ช่างก็จะทำ แต่ถ้าตัวไหนไม่ยอมมันก็จะได้ล้างได้เฉพาะภายนอกนะคะ นี้เป็นบริการที่เมื่อเวลาที่พี่ช่างเห็นน้องหมา น้องแมวมีปัญหา ช่างจะทำให้แบบนี้ทุกตัวนะคะ ไม่ใช่เฉพาะน้องหมาที่เรารู้จักหรือน้องแมวที่เรารู้จักนะสำหรับลูกค้าทุกตัวเลย อันนี้หลังจากที่ล้างแล้วรอบนึงเห็นไหม นี่ไงแผลน้องก็จะเป็นสีสันสดใสแล้วข้างในเห็นไหมเมื่อกี้บีบออกมาหรือว่าน้องสะบัดออกมามันก็จะยังมี หนองอยู่ ตอนนี้คือล้างดันเข้าไปแล้วมันก็จะพุ่งออกมานะคะ แผลก็จะค่อยๆดีขึ้น เวลารักษาแผลหมาที่โดนกัดเป็นรูนะคะ พยายามอย่าให้แผล ตรงนี้ปิดนะคะ อย่าให้แผลปิดว่าง่ายๆ เพราะว่าตัวน้องหมาน้องแมวเองน่ะ หนังกับเนื้อเขาไม่ติดกันนะ เวลาโดนกัดเป็นรูมันอาจจะเกิดการอักเสบที่ไม่ใช่อักเสบตรงรูนะคะ มันอาจจะอักเสบตรงบริเวณอื่นที่ไม่ใช่รูนะคะนี้เดี๋ยวจะให้ดู แป๊บนึง กับกล้องตรงไหน อ๋อกับกล้องไม่ได้ละว่าอาจจะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นรูอยู่ตรง ตอนโดนกัดนะ บางทีการโดนกัดหนังน้องอาจจะย่นลงไปแบบนี้ แล้วการอักเสบอาจจะไม่ได้อักเสบบริเวณที่น้องโดนกัด ดังนั้นเวลาล้างแผลจะต้องฉีด ฉีดตรง น้ำเกลือแล้วก็ผสมเบตาดีนเจือจางฉีดเข้าไปในแผลเพื่อที่จะให้แผลบริเวณนั้นได้การล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการอักเสบมากขึ้นนะคะ ดังนั้นทำไมไม่ให้ปิดแผลการปิดแผลมันจะทำให้เกิดการอักเสบข้างในซึ่งเรามองไม่เห็นนะคะ ซึ่งเรามองไม่เห็นก็คืออักเสบจากข้างในแล้วมันจะลามไปเรื่อยๆอย่างที่บอกหนังน้องกับเนื้อน้องมันไม่ติดกันนะคะ มันก็เลยเกิดการอักเสบได้ง่ายและเวลาที่เราเปิดแผลแล้วเราจะต้องบีบเอาน้ำเหลืองเอาน้ำหนองออกก่อนแล้วค่อยล้างนะคะวิธีล้างก็อย่างข้างต้นนั่นแหละเอาน้ำเกลือผสมเบตาดีนเจือจางเยอะๆก็ได้ค่ะแล้วก็ฉีดดันเข้าไปเดี๋ยวมันจะพุ่งออกมาเองนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยแดงๆแถวเนี้ย ตอนนี้ไม่มีแล้วตรงนี้ คือไม่ได้อักเสบถึงข้างใน นะคะแล้วก็เหมือนอักเสบแค่ผิว ถามว่าต้องเปิดแผลไหมไม่ต้องนะคะอันนี้คือน้องเริ่มดีแล้ว ด้านนี้อีกด้านหนึ่ง นี่เจ้าของแจ้งมาอยู่ว่าน้องโดนกัดมาพี่ช่างระวังนะน้องอาจจะเจ็บอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ด้านนี้ ไม่เกี่ยวลูก ด้านนี้คือไม่ได้กัดทะลุผิวหนังเป็นแค่แผลอยู่บริเวณข้างบนนะคะถ้ากัดแล้วทะลุจะต้องดูแลผิวอย่างดูแลรักษาแผลแบบที่ช่างแนะนำเมื่อสักครู่นะคะโอเคค่ะวันนี้ฝากไว้เท่านี้